ไอนาเมื่อวานอ่ะที่ไปเยี่ยมบ้านแล้วก็วันนี้อ่ะมีทั้งหมดเอ่อห้าบ้านนะแล้วก็มีเอ่อบ้านที่สองอ่ะคือลูกไม่สนใจไม่ดูแลแล้วก็เกิดแผลกดทับหลายจุดแล้วแล้วก็บ้านที่สี่นั้นเหมือนลูกอ่ะมีปัญหาด้านจิตนิดนึงก็คือว่าพยายามให้แม่อ่ะกินยาเกินเป็นขนาดใช่แล้วก็เหมือนบ้านที่ห้านั้น
ห้าบ้าน อ่า อ๋อเกินขนาด
บ้านที่ห้านั้นมีปัญหาเรื่องของลูกทำร้ายพ่อของตัวเองด้วยเหมือนเอ่อเห็นว่าลูกอ่ะติดยาแล้วก็ขาด
อ่า
เอ่อขาดการกินยาอยู่
ก็เลยแบบมีอาการจิตนิดนึงใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามี เรามีไปเยี่ยมบ้านของป้าแย้มเดี๋ยวฝากไอ้นายติดต่อกับพี่อสมให้ด้วยนะ
ได้เดี๋ยวเราโทรบอกพี่อสมให้
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะใครคะเนี่ย
ใช่พี่ชาไหมคะ
โอ้ใช่จ้าใครคะเนี่ย
อ่าหนูเป็นนักศึกษาปีสามนะคะชื่อนางสาวโซชาอารับค่ะ
อ่าว่าไงคะ
ค่ะพอดีว่าอ่าพรุ่งนี้ค่ะหนูจะต้องไปเยี่ยมบ้านของป้าแย้มค่ะไม่ทราบว่าพี่อสมพอจะเอ่อไปติดต่อกับบ้านของป้าแย้มให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาเยี่ยมบ้านเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
โอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปดูให้นะเดี๋ยวป้าไปบอกไว้ให้นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
พรุ่งนี้มากี่โมงเอ่ย
กี่โมงอ่าประมาณเก้าโมงได้ค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวป้าไปบอกไว้ก่อนนะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลาบูบู อยู่บ้านไหมลูก ลาบูบู เฮ้ยป้า อะไรเรา
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพี่นักศึกษามาเยี่ยมแม่นะลูกเก้าโมงนะ
ได้ยินไหมเนี่ย หนูซ้อม TikTok อยู่ค่ะ
ลาบูบู ฟัง
ก่อน ค่ะค่ะ ไอ้นาพร้อมไหมไปเยี่ยมบ้านป้าแย้ม
พร้อมนะเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วในกระเป๋าเยี่ยม
ได้โอเคไปเลย
โอเค
ดีค่ะ นี่เป็นน้องนักศึกษาที่มาบ้านป้าแย้มใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเคโอเคงั้น หนูจอดรถตรงนี้แล้วก็เดินไปใช่ไหม
ได้ได้จ้ะได้จ้ะตรงนี้ได้เลย
อุ้ยลูกสาวมานี่มานี่ไปไหนกันอ่ะ
บ้านป้าแย้มค่ะ
โอ้ไปอีกแล้วเออมา บ่อยจังอะ
มาเยี่ยมอาการของของคุณแม่เขาค่ะเพราะว่าแกแบบติดเตียงด้วย
อุ้ย อุ้ยสบายจะตายไปยายเนี่ย ผัวก็ดูแลลูกก็ดูแลนี่ป้าสองคนนี้ป้าปวดเข่าจะตายอยู่เนี่ย
ปวดไหล่หลายสัปดาห์แล้วไม่มีใครมาเลย
แต่ว่าเดี๋ยวป้าถ้าเกิดว่าแบบมีอาการไม่ดีขึ้นต้องไปอนามัยได้นะคะ อุ้ยป้าป้ามากเลย
ลูกป้าก็ใช่
ป้าไปไม่ไหวเลยเออ
ทำงานต่างประเทศนู่นส่งมาให้แค่เงินเดือน
นะลูกสาวนะ
ฝากด้วยนะฝากบอกเขาด้วยนะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคโอเคโอเคไปดีมาดีลูก
ค่ะ
เนี่ยวันๆเนี่ยมึงทำตัวมีประโยชน์นี่แต่กูเลี้ยงแม่คนเดียวมึงไม่ได้ตากผ้ามาเนี่ย
พี่มาตากเองไหม
แล้วนั่นมาทำอะไรกันคะ
ลูกนี่พี่นักศึกษาเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวจะมาเยี่ยมแม่แล้วนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหว้เขาด้วย ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
ไปเลยลูก สวัสดีค่ะป้าแย้ม
มาอีกแล้วอ่ะ แล้วป้าเกี่ยวอะไรด้วยนี่
ป้าอยากรู้
ค่ะลุงสมพงษ์ค่ะสวัสดีค่ะป้าแย้มสวั วัสดีค่ะ เอ่อลุงสมพงษ์ค่ะหนูนางสาววรยาคดีเขตนะคะนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สามค่ะ
หนูนางสาวสรุชาอารักษ์นะคะเป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สามเหมือนกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้จะทำการเอ่อเยี่ยมบ้านให้กับป้าแย้มหน่อยนะคะ ค่ะลุงสมพงษ์ค่ะ ตอนนี้อาการป้าแย้มเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็แขนขาตึงมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีแผลกดทับเริ่มลามขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อปกตินี้ใครทำกายภาพบำบัดให้กับป้าแย้มคะ
ลูกค่ะลูกช่วยทำกันสองคน
อ๋อค่ะ ป้าแย้ม วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ป้าแย้มคะเดี๋ยวหนูจะมาทำแผลวัดความดันแล้วก็วัดไข้ให้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์สุริ
ขออนุญาตนะคะ โอเค คุณป้าเป็นไงบ้าง อ๋อโอเคค่ะลูกไม่ค่อยดูแลเลยใช่ไหมคะอ๋อ ไม่เป็นไรนะ โอเคเดี๋ยวครบห้านาทีแล้วโอเคค่ะ ไม่มีไข้นะคะสามสิบหกจุดห้านะคะ อ่ะเดี๋ยวหนูวัดความดันนะ ความดันคุณป้าปกตินะคะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดสิบนะ เดี๋ยวน้องสองคนช่วยพี่พลิกคุณแม่หน่อยนะคะเดี๋ยวให้แม่เนี่ยหันหน้าไปทางด้านนอกนะคะ
ค่ะ
อืมอย่า
ยายขยับนิดนึ
นิดนึงนะ
ง
โอเค เราก็โอเค
ยายขออนุญาตนะ
วันนี้นะคะที่ได้มาตรวจสุขภาพแล้วก็มาเยี่ยมบ้านนะคะพวกหนูก็ได้ทำการวัดความดันวัดไข้นะคะแล้วก็ทำแผลให้กับป้าแย้มไปแล้วนะคะจากการวัดความดันนะคะก็ความดันของป้าแย้มนะคะปกติดีนะคะหนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบค่ะแล้วก็วัดไข้นะคะอุณหภูมิของป้าแย้มก็ปกตินะคะไม่มีไข้ สามสิบหกจุดห้า นะคะแล้วก็จากการตรวจแผลนะคะก็เห็นว่าแผลเนี่ยมันก็ โอเคขึ้นนะคะแต่ว่าพวกเราก็ได้ทำการทำแผลไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็จะให้ ทั้งสองคนนะคะดูแลในเรื่องของการล้างแผลให้กับป้าแย้มในทุกๆวันด้วยนะคะ
ค่ะน้องคะปกติแล้วแล้วพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยค่ะสองครั้งเช้ากับเย็นค่ะตอนก่อนกลับมาจากทำงาน
อ๋ออันนี้ปกติแล้วใครอยู่กับผู้ป่วยเป็นหลักคะ
ที่จริงฉันเป็นคนดูแลค่ะแต่ว่าให้น้องดูแลเพราะว่าต้องไปทำงานทั้งพ่อแล้วก็ฉันเลยค่ะแต่ว่าน้องก็ไปดูแล
อ๋อค่ะอันนี้ อ่าแนะนำให้ ให้ญาติหรือว่าน้องนะคะอ่าพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยนะคะทุกๆสองชั่วโมงนะคะเพื่อป้องกันเกิดแผลกดทับด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นแผนภาพให้ความรู้นะคะการทำกายภาพบำบัดให้กับผู้ป่วยนะคะเพื่อป้องกันเกิดข้อติดหรือว่าไหล่ติดนะคะแล้วก็สามารถ ดูเป็นความรู้ได้นะคะแล้วก็มันจะมีวิดีโอด้วยนะคะให้สแกน คิว อาร์ code เพื่อดูการสาธิตการดูแลผู้ป่วยได้ด้วยค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็น คิว อาร์ code นะคะสามารถดูเป็นการปฏิบัติในการดูแลผู้ป่วยได้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการนัดครั้งต่อไปในเดือนหน้าด้วยนะคะในวันที่สามพฤศจิกายนนะคะไม่ทราบว่าสะดวกเป็นเวลาไหนดีคะ
ประมาณสักช่วงตอนเย็นแล้วกันค่ะเลิกงาน
โอเคงั้นอ่าจะนัดเป็นประมาณสี่โมงเย็นโอเคค่ะเดี๋ยวพวกหนูจะมาสี่โมงเย็นนะคะของวันที่สามพฤศจิกายนค่ะ
ค่ะวันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือ
ขอบคุณนะคะ ป้าแย้มขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูมาใหม่นะคะโอเคค่ะ